ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันวันนี้ วันจันทร์ที่ 20 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะไปอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำกันค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาเลยนะคะลูก แล้วเปิดไปบทที่ 3 นะคะ ของเธอของฉันนะคะ เราจะไปอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำกัน นักเรียนพร้อมแล้ว หยิบหนังสือขึ้นมา แล้วเปิดไปบทที่ 3 นะคะ
บทที่สามของเธอของฉัน บทที่สามของเธอของฉัน ค่ะนักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะลูก ของเธอของฉัน ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันกับเธอ เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ อีกเที่ยวนะคะ ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันกับเธอ เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ นะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะเที่ยวนี้ ฉันเป็นเพื่อนเธอ นักเรียนอ่านค่ะลูก เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันกับเธอ เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ เก่งมากค่ะลูก เที่ยวนี้เราจะอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วนักเรียนอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันกับเธอ เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ เก่งมากค่ะนักเรียนนะคะ ฉันกับเธอนี้เป็นอะไรกันคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ ฉันกับเธอเป็นเพื่อนกัน เธอเป็นเพื่อนฉัน ฉันเป็นเพื่อนเธอนะคะ เรามีของเล่นของใช้ เราสามารถแบ่งกันได้ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันนะคะ ของเล่นคืออะไรคะ ของเล่นก็คือของที่ใช้สำหรับเล่นเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ อย่างเช่น หุ่นยนต์ ตุ๊กตา ตัวต่อ ลูกบอล แบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนของใช้หมายถึง ของที่ใช้ สำหรับการงานนะคะ ของใช้งานนะคะ อย่างเช่น ดินสอยางลบ ไม้บรรทัด กระเป๋านะคะ เตารีด อย่างนี้เป็นต้น เราเรียกว่าของใช้นะคะ ค่ะนักเรียนหน้าต่อไปนะคะ เป็นบทอาขยาน บทเลือกนะคะ นี่ของของเธอ นักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ อีกเที่ยวนะคะ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ อ่านดังๆเลยนะลูก นี่ของของเธอ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ เที่ยวนี้เราจะอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนอ่านดังๆเลยค่ะลูก พร้อมนะคะ นี่ของของเธอ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ นักเรียนเก่งมากค่ะ นะคะ เดี๋ยวอย่าลืมกลับไปท่องด้วยนะคะ อ้าว ถ้าเพื่อนทำของตกใต้โต๊ะ จะเป็นดินสอยางลบไม้บรรทัด อะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นสตังค์นักเรียน เก็บเอามาเป็นของเราไหมคะ เราไม่ควรนำมาเป็นของเรานะคะ เราควรจะนำส่งคืนเจ้าของ ถ้านักเรียนทราบว่าของชิ้นนั้นเป็นของใคร นักเรียนก็ส่ง คืนเพื่อนได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่ทราบว่าเป็นของใคร ก็นำมาฝากให้คุณครู หรือให้ผู้ใหญ่หาเจ้าของนะคะ เราไม่ควรเก็บมาเป็นของตนเองนะคะ ต่อไปค่ะ ฉันเป็นเพื่อนเธอ คุณครูอ่านก่อนนะคะ นักเรียนฟังก่อน เธอเป็นเพื่อนฉัน เรามาแบ่งปัน ของฉันของเธอ อีกเที่ยวนะคะ ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เรามาแบ่งปัน ของฉันของเธอ นักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เรามาแบ่งปัน ของฉันของเธอ ค่ะ ฉันกับเธอเป็นเพื่อนกัน เธอก็เป็นเพื่อนฉัน ฉันก็เป็นเพื่อนเธอ มีอะไรเราก็มาแบ่งปันกันนะคะ คำว่าแบ่งปันเนี่ยเป็นการแสดงน้ำใจนะคะ เป็นการแสดงน้ำใจนะคะ แบ่งปันก็แปลว่า แบ่งให้บางส่วนนะคะ แบ่งให้บางส่วน เป็นการแสดงน้ำใจต่อกันนะคะ สำหรับภาษาไทยในวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนเนี่ยกลับไปอ่านทบทวนหน้า 22 นะคะ จนถึงหน้าที่ 24 ในหนังสือ วรรณคดีลำนำนะคะ แล้วคุณครู ฝากคำถามไว้ที่ใต้โน้ตด้วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวน แล้วทำตอบคำถามของคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ